หลังจากที่มีข่าวลือว่าภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกตอนจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ที่ผู้กำกับฉีเคอะประกาศจะสร้างนั้น ได้มีข่าวลือว่าท่านฉีเคอะค่ะ ได้ติดต่อพระเอกดังเซียวจ้านให้มารับบทก๊วยเจ๋งและน้องโจเย่มาเป็นอึ้งยง โดยล่าสุดนะคะทาง Official ก็ออกมายืนยันแล้วว่าภาพยนตร์มังกรหยกตอนจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ของผู้กำกับฉีเคอะประกาศให้เซียวจ้านรับบทเป็นก๊วยเจ๋งและจวงต๋าเฟยแสดงเป็นอึ้งยง ตัวหนังจะบอกเล่าเรื่องราวของสองคู่รักวัยหนุ่มสาวที่จับมือกันปกป้องเมืองเซียงหยางจากกองทัพมองโก ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ตามข่าวลือบอกว่าจะเป็นตอนหนึ่งในนิยายเท่านั้นค่ะ ไม่ได้สร้างยาวทั้งเรื่องแบบซีรีส์นะคะ และตอนที่จะเอามาสร้างก็คือตอนที่กุบไลข่านตีเมืองเซียงหยาง ก๊วยเจ๋งจึงรวบรวมเหล่าจอมยุทธจงหยวนต้านทัพมองโกที่เมืองนี้ค่ะ เพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับของเซียวจ้านก็รอติดตามชมผลงานของเซียวจ้านกันได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ